ไปไหนนะ
ลงแล้วกลับบ้าน
ไอเนี่ย ไอนี่กูยังขอไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเริ่มค่ะ อ่าเริ่ม
สวัสดีครับ
น้ำป้าให้
เออโทษโทษไปถามมันสั้นไปหน่อย เออขอโทษขอโทษสั้นไปหน่อย
กำลังปลุกหนวด พูดให้มันดีๆหน่อย ใช้คำไม่ถูกต้องต้องให้น้องมาสอน
เอ้ยก้มลงไปหน้าเดียวน่ารัก แม่หน้าทีนิดนึง
กินแล้วยิ้มเยอะ
อมยิ้ม
น้ำ กลัวไหม กลัวปะ
เอ้า
เท่เท่เท่